มองตากันก็พอเข้าใจ ว่าไม่มีฉันอยู่ข้างใน ยังไงยังไงเธอเองก็คงต้องไป ฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ เหตุผลของฉันน้ำหนักมันคงน้อยเกินไป จะอธิบายก็กลัวชุนั้น รำคาญ แต่ไม่เป็นไรฉันอยู่ลำพังได้ แม้ ทรมาน จิตใจ บัก ป่วย แต่ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้ทำไมต้องการฉัน เลยสักนิดเดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คน เดียวกับการที่ไม่มีเธอแล้ว ฉันเข้าใจ จึงอยู่คน เดียว เหตุผลของฉันน้ำหนักมันคงน้อยเกินไป จะอธิบายก็กลัวชุนั้นรำคาญ แต่ไม่เป็นไรจึงอยู่ลำพังได้ แม้ทรมาน จิตใจ ฉันจะเก็บเธอไว้ในใจ ส่งไลน์อย่าง พี่มายุรีสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่อยู่ในมุมมืดนะครับเนาะไฟดับครับผม ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้เมาเหล้าครับคุณพี่น้ำส้มครับบ่เข้ากับหน้าตากินน้ำส้มครับผมคุณพ่อกินน้ำส้มครับ น้ำส้มยี่ห้ออย่างที่โอ้แฟนแฟนชูท่านเรายี่ห้อยี่ห้อใหม่ครับน้ำส้มยี่ห้อใหม่ พิธีการจ้าขายดีบ่ม่วง เสาขายเสาขายปิดร้านด่วนๆไปขึ้นไล่มานี่มานี่ได้เปิดหน้า นี่ใส่คิมพม่ามาที่เปิดหน้าแล้วลอยเบิ่งไงเด้อที่รักมานี่ <coughs> พี่มาลีเสียงผมชัดบ่ครับพี่เม่นไม่ผมเนี่ยพี่เสียงผมชัดบ่ ผมขึ้นบ่โดนครับประมาณสามชั่วโมงนี่แหละคุณพี่เม่นไม่น้องเบิ่งนะเสียงน้องชัดบ่สิขึ้นสิขึ้นด่าคนพร้อมนะไม่ใช่ด่ากระมังยังมันหยังนะ เว้ย ขึ้นเฝ้าพื้นชาวบ้านชาวเมืองเขาเสมอว่า บ่ได้เข้าไปเบิ่งคุณพี่มันพอดีมันเด้งนะก็เลยไปเบิ่งนึกว่าแต่แกเปลี่ยนไปแล้วนะโอ้ขอบคุณครับพี่มายุรีขอบคุณครับ พี่มายุรีคนสวย <coughs> บ่ ผมติดตามข่าวครับเนาะเนาะคุณพี่พี่พี่ได้เบิ่งบ่ข่าวข่าวเจพัดเจเพิดหยังนะครับ เอ่อเรื่องเนี่ยครับเรื่อง ยังไงตบทรัพย์ตบเซิบนี่แหละผมว่ามัน ไอ้คดีนี่มันคล้ายๆของกับยูทูบเบอร์ที่ว่าเราติดตามนี่ครับยังบ้านซีก่อนอยู่ท่านหนึ่งอยู่คนหนึ่งเออ เจดากกระมังผมอะครับเนาะช่องช่องเจดากกระมังผมครับทั้งตุรกีนะ เพราะปันกันนะเพราะปันกัน เดี๋ยวลองเพลงพี่มารีฟังกัน <coughs> ลองเพลงกันคุณพี่ถ่ายถ่ายยายชูกัน หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย นี่ก็ยอมก็ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทษผมบอกให้พี่มายุรีครับ จุลค้าขายของนะ ชัดเลยมันบอกคุณพี่เสียงผมชัดใช่ไหมครับ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงครับ ผมขึ้นว่าโดนนะคุณพี่ เออแบบคล้ายๆว่า ขึ้นมุ้ยประโยชน์ยังไงนะเออขึ้นก็ขึ้นว่าได้เงินได้ค้ำยังเขาเออขึ้นมากดตีนเข้าเจ้าคือ ประมาณนั้นนะคุณพี่ ย่านพี่ๆลืมผมไหมครับย่านพี่มายุรีลืมลืมผมครับ เออประมาณนี้ย่านพี่ๆหลายๆท่านลืมผมขอประกาศไว้ก่อนนะครับเนาะ <coughs> ผมเจิ้ง.ท่าEเกิ้งครับขอขอ ขอประกาศไว้นะตรงนี้ครับเนาะผมว่าต้อนรับ เอฟ ซี เอมีไอซีเหยครับเนาะ โดยเอาว่าตรงๆครับบ่ว่าจะรู้จักกันมาก่อนหรือ รู้จักกันมาโดนแล้วนี่ผมกับว่าต้อนรับครับเนาะเพราะผมบ่มักสังคมแนวนั้นนะครับ เออแสดงว่าพวกพี่ที่ว่าเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ยังติดตามเจดากกระมังผมนี่ก็มีนิสัยเดียวกันครับเนาะมักนินทาชาวบ้านถ้าเป็นบ้านผมนะครับเนาะสิมานั่งบอกแบบที่จังกันเจจันซีนี่ ผมบอกซื้อถือถือเข้าเกือบเกือบดาวเทียมครับถอดเกือบดาวเทียมตบปากผมบอกซื้อซะ แถวบ้านผมเหมือนว่ามักเราไอ้เวียกงานการบ่สร้างครับมักนินทาคนนะเออเพิ่นจะมักเพิ่นเวลาเพิ่นเป๊ะๆได้สี่โมงแลงครับสิบหกนาฬิกาเป๊ะเหลือได้ประมาณน้อยนึงเหลือน้อยนึงว่านี่ ไอ้ซ้ำบ่นำนินทารอบเดียวบ่พอครับรอบดึกมาอีกครับโดยโดยอีทานกับบักคำแลครับเออเป็นเป็นเป็นโปรดิวเซอร์ให้นะขึ้นหน้าห้านนะบอกแวะแวะอย่างอีทานกับบักคำแลครับโดยเฉพาะ ไปที่เรียกอาจารย์กระซ้ำครับผมสำหรับผมแล้วซุมนี้ไล่ราคาครับเออ ไล่ราคาสำหรับสายตาผมผมไปเรียนมาสูงคุณเพ่เออผมจบแค่ ประถมครับคุณเพ่ผมก็ว่าจบพี่หลีไปพี่มายุรีแต่พอมาฟังไอ้ ปรมาจารย์ของยายจันสีดักละมั้งนี่โดยเฉพาะอีทานกับบักคำแหล่เว้านี่เว้าสิคุณพี่ผมบ่เข้าใจไหม เออผมบ่เข้าใจมันเว้าอีหยังของมันวะบ่แม่นเว้าแบบบ่แม่นว่าผมผม เอาว่าง่ายๆพี่มายุรีผมไปฟังยัง ยัง ยังฟังข่าวสารการเมืองยังหรือฟังฟังเรื่อง เรื่องอย่างอื่นนะครับยัง ยังคนที่เขารู้กฎหมายผมก็ยังฟังรู้เรื่องเขาว่ารอบเดียวกับรู้เรื่องนะยังไปฟังพวกไอ้ไอ้ป๋าสุทธิชัยยุนยัง หลายๆช่องนะครับที่มันเล่าเรื่องการเมืองอะแล้วก็เรื่อง สังคมเรื่องเศรษฐศาสตร์ตั้งแต่ผมก็ยังเข้าใจมาเจออีท่านกับบักคำแลจัก ไปยกย่องมันเป็นอาจารย์ผมก็ยังไม่เข้าใจอาจารย์อาจารย์ผู้ใดเป็นบ้ามันโอ้เว้าดอกเว้ย อันนี้แล้วแต่เจซี่ให้คิดคิดสร้างมาสร้างก็แล้วแต่ครับเพราะว่าผมก็บ่ได้มักเจ้านะเห็นกี่พื้นเจ้าแล้วไม่ได้ด่ากระมัง แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงปิดเสียงไว้แป๊บนึงแป๊บนึงครับคุยคุยนี่ครับขอแป๊บนึงครับ พี่มายุรีครับไอประมาณเดือน เดือนกุมภาครับปีปีหกแปดพี่ว่างบ่กลางกลางเดือนนะครับพี่ว่างไหม ผมจะเรียนเชิญคุณพี่มากินลาบงัวครับอยู่บ้านนะครับ <coughs> อยู่เพชรบูรณ์นะคุณพี่ ว่างบ่ครับผมจะเชิญมาแต่ผมรู้จักนะผมจะไปเข้าไปเชิญที่ช่องพี่สุเทพนะผู้ใดว่างกะ กะกะกะมาได้นะครับเด้อผมเรียนเชิญครับการ์ดบ่มีครับไอ้เว้าปากเป้าเนี่ยครับผมเดี๋ยวเมื่อใดพี่สุเทพใกล้ๆมื้อกันผมจะไปประกาศช่องพี่สุเทพด้วยครับเพราะว่า <coughs> จะเป็น ผมจะหมั่นกับชุติการเว้าซื้อครับผมเออแหวนแคมขนมปังวงหนึ่งคุณเพ่เออครับเงินกับอยู่ระหว่างหลักหมื่นนี่แหละครับประมาณนั้นครับเนาะท้องเครื่องสลึงครับท้องมันแพงประมาณนั้นคุยกับเขาแล้วเขาบอกโอเคอืม เอาตามมิตรตามเกิดมาเจียงเนาะคนเฮาหากันที่ใจใช่ที่แบบสินสอดประมาณโอ้โหชุติการเจ้าบอกมาแล้วนี่ พ่อแม่เจ้ารู้ว่าได้ชูผมถามอีหลี เอา ก็ชูบอกว่าได้ก็คือได้เอา ครับผมขอบคุณครับที่เข้าใจผมก็เลยพยายามเก็บเงินอยู่ครับคุณพี่เนาะ มานั่น ไอ้เรื่องสินสอดบ่ส่ำใดครับแต่ว่าจัดงานเลี้ยงผมว่ามันสิหมดหลายก็ค่าสินสอดมันใจจุหรือมุมเบิ่งนี่นะเพราะว่าผมเป็นคนหน้าใหญ่เปล่งแปลงอ่ะคุณพี่ เออไอ้ ไอ้งัวก็อยู่ข้างๆบ้านครับเพิ่นเลี้ยงไว้เป็นคอกนะก็ที่เซ็นเพิ่นไว้ก่อนสี่ห้าตัวมันหน้าใหญ่เด้อผมหมู่หมู่ผมว่าน้อยๆเนาะ หมู่ผมผมว่ามันหมดบ้านหมดตำบลมันลงงัวสองตัวมานั่นนะ บ่แม่นหยังเลยคุณพี่เพื่อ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 ขาลอยว่าเพราะว่า ไอ้พ่อครัวบ้านผมกับแม่ครัวเพิ่นดื้อมึนนะครับบ่มาครัวอย่างเดียวคุณพี่ลักไปแช่ตู้เย็นที่บ้านคลองพร้อมเนาะงัวตัวนึงนี่ขานี่ขางัวตัวนึงนี่คุณพี่ผมว่าสิได้กินดอกขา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 นึงประมาณนี้ที่ว่าเอามาสู่แขกนอกนั้นเสร็จพ่อครัวแม่ครัวหมดครับอีหลีผมไม่เว้าบาปดอกอีหลีครับบ้านผมเป็นจังซั่น มักได้นะมักได้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกครับเพิ่นมักได้ ผมบอกอีหลีคุณพี่เดี๋ยวผมบอกอีหลีเออผมสิมันกับชุติการนี่แหละมันเพิ่นไว้ก่อนอีกสิบห้าปีเขาไปแต่งแล้วก็เพิ่นยังบ่สายดอกเนาะคนเฮามันฮักกันต้องเบิ่งกันโดนๆเออ ยามมักก็มักใจขาดแหละครับ เห็นเห็นเห็นคลิปเพื่อนกันครับโอ้ยจักไปใช้แล้วของผมนี่ ก็ว่ามันปีหน้าอีกสิบห้าปีนี่เขาไปแต่งแล้วประมาณนั้นนะครับเนาะคุณพี่ เบิ่งกันโดนๆนะครับรักกันแบบยาวๆนะ พี่จะฟังเพลงหยัง อันผมมีประโยชน์ตดต้องนะครับคุณพี่ครับไอ้เลื่อนผ่านนะครับผู้ใดผ่านมาเอ้ยบักเชียงมันบอกอย่างไรบ่ต้องเข้ามาฟังครับคุณครับไปไปหาสาระทางอื่นครับผมคุยกับพี่ๆเพิ่นเล่นๆซื่อๆเนาะพี่มาอยู่ดีผมไม่เห็นตัวหนังสืออะครับ คุณพี่ตาผมบ่ดีพี่เม่นอีหยังแป๊บนึง เด็ดสัตว์บัญชาใส่อีเลยมันผมเบิ่งทรงพี่เม่นอีหยังวะ มีแต่เม่นพี่นะผมผมผม ผมพยายามอ่านมันก่อนมัน ผมใส่เครื่องไหมผมผมไม่ได้ปรับตัวหนังสืออยู่พี่เม่นไว้อย่าง โอ้ยคุณพี่ ถ้าคุณพี่มานะคุณพี่ครับ พี่เฝ้า โอ้ย พี่อยู่จังหวัดใดพี่มายุรีไกลกันไหมครับเพชรบูรณ์ผมอยู่ไอ้ติดกับนี่ครับลพบุรีนี่ครับห่างจากกรุงเทพประมาณสองร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบโลครับห่างจากเมืองหลวงบ้านเขาครับเมืองหลวงประเทศเขาผมประมาณนั้นห่างจาก เมืองหลวงสองร้อยห้าสิบโลครับผมผมผมบ่แม่นอยู่ในตัวจังหวัดนะตัวจังหวัดมันก็เลยไปอีกตัวจังหวัดกับบ้านผมมาห่างกันประมาณเกือบสองร้อยโลเนี่ยผมอยู่ติดกับลพบุรีนี่ครับติดกันกับลพบุรี ลำนาลายประมาณนี้ครับประมาณนี้ติดกันบ้านแพ่เสียบยันกระทะหัวเนี่ยบ้านเดียวกัน คนละอำเภอซื่อ โอ้โหโอเคคุณพี่ว่าไกลพี่อยู่ปทุมโอเคครับคุณพี่สะดวกกลับมาครับคุณพี่จะเป็นแบบจะเป็นเกียรติ ให้ผมอย่างสูงเลยนะคุณพี่แบบ คุณพี่ก็มาเป็นผู้ใหญ่ไฟยายชุประมาณนั้นนะยายชุแล้วก็สิลอยพ่อลอยแม่เรามาเสร็จแล้วล่ะเราเราเนาะสิมัดมันเราติดติดนี่พ่อแม่เพิ่นก็บ่กล้ามาครับเพิ่นก็ที่อยากหาผู้ใหญ่เออยังพี่ยังผู้ใหญ่อีกล่ะ ช่องพี่สุเทพหลายคนอยู่นะผมจะไปประกาศอยู่ ขอพื้นที่ไอ้โฆษณานั่นนะครับพี่เทพขออนุญาตจากมือเนี่ยประมาณนี้ขออนุญาตพี่เทพนะอ่า ขออนุญาตเจ้าของช่องเพิ่นกับที่ขอเพิ่นก่อนแหละไกลๆเดือนกุมภาครับอย่างครับปีหกแปดที่แรกผมไกลใส่ปีหกเก้าแล้วผมยันเงินผมบ่เหลือเออถ้าถ้ารอดโดนเงินบ่เหลือนะครับรอชุสามสามมันพอได้อยู่นะเออเอาไว้ไว้นี่แหละวะปีหน้าปีหน้า ปีหน้าครับ แต่ว่าปีหกเก้ามันมันก็เป็นเลขสวยครับผมว่า เลขสวยบ่สวยบ่เกี่ยวเป็นบักทนายต้มเดี๋ยวบัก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 ทนายต้มบักนายปลาซิวเห็นบ่เลขสวยเก้าเก้าเก้ามันถือยกชุดอยู่นั่นเห็นบ่น่ะ ว่าทะเบียนราคาเป็นล้าน บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวครับเนาะมันอยู่ที่ตัวเราหรอกครับบ่เกี่ยวเลขสวยบ่สวย อืม คำสมผสมอย่างว่าคือเว้าดุเถอะวะ น่า <laughs> พี่ลองลองฟังเพลงให้ฟัง มันมัน <laughs> กันทีละสิบสี่นาทีละพี่ฟังเพลงหยัง ไอ้ชูแล้วขายของเราฟังผมอยู่นั่นแหละ แล้วก็โทรมาด่าเชี่ยงมึงบอกไปทั่วไปทีบักห่าแล้วที่ว่าอีกแล้ว แมนคุณพี่แมนครับมันบ่เกี่ยวนะผมว่าต้องล้อเลิกน้ำต้องร้องทางที่ผมแบบนี่พี่วีนี่คนนึงพี่วีสวัสดีครับผมอ่าพี่วีครับปีหน้าครับปีหกแปดเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดถ้าพี่วีวีบินบินกลับไทยครับเนี่ย มาเป็นผู้ใหญ่ให้ยายชุนี่เด้อครับเด้อหลายๆท่านนะครับผมจะเป็นกันมันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำบลประมาณนี้นะมันยายชุนะ คนหลายมันคนหลายนะครับบ่แม่นว่าสินสอด หลายลื่นบ้านลื่นเมืองเขาบ่แม่นครับคนสิมาหลายนะผมนายไงมีเชื้อมาเหมือนตำบลเลยเออประมาณนั้นคุณพี่นี่เป็นไงผู้สาวผมงามบ่ว่าได้ผมผู้ให้เป็นไงผู้สาวผมอ่ะ ประมาณนั้นนะมักอ้างนะนายใหญ่ อ๋อแต่บักกัปตันบักกัปตันเพื่อนผมเนาะมันก็ระดับพุ่นเด้ตำบลคือกันได้บักนั้นก็ได้ระดับพวกคนนั่นนะเขามีฐานะเนาะบักกัปตัน ผมเอารูปยายชูให้เบิ่งโอ้ย มึงไปใส่ของกันที่ยังพี่เทพว่าแล้วว่าผมไปหาใส่ของ ของอิหยังอยู่นี่เออ ข่อยคนอีสานนี่ว่าเป็นเขมรมีของหยังมา ก็บ่เคยใส่แอปเพชรแอปร้อยแอปหยังจักเทื่อ โอ้พี่อยู่ไทยป่ะพี่พี่อยู่จังหวัดใดครับพี่อยู่จังหวัดใดตอนนี้ <laughs> พี่ไม่รู้พี่พี่ผมเมาเล่นสิครับผมเมาตามบ้านทำผม เดี๋ยวยายสุธรรมดาผมผมเมาเล่นสิพี่ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับมันเป็นไปได้ไง ท่านได้แต่งครับอาจจะมันเพิ่นนะแหวนจากสลึงนึง เนาะคุณพี่มันไม่ได้อยู่ที่สินสอดนะผมว่าเนาะสัญญาใจนี่โอ้ยซื้อแหวนเอาวงละยี่สิบบาทน้ำตลาดไปมันกันมันจุ นี่เป็นแหวนแทนใจผมครับนะครับวงละยี่สิบสามสิบบาทนี่ก็ ก็ถือว่ามันแล้วนะครับมันมาคุณพี่คนเขามักกันอยู่ที่ใจเนาะใช่สินสอดแต่มือหึง ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจะจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง คุณพี่ คุณพี่ครับน้องไม่ใช่ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่เทียบแล้วน่าจะขึ้นช่วงนี้ครับช่วงช่วงทุ่มช่วงสองทุ่มนี่เนาะ ได้ได้พี่มายุรีกับพี่วีเขามาเบิ่งนี่ผมก็ปลื้มแล้วครับผมเออผม ผมย่านพี่พี่ลืมผมมาครับประมาณนั้นเนี่ยอืม ว่านานๆผมไปเบิ่งพี่เทพเอ้าพี่เทพ เอฟ ที แม่แม่ไปใส่หมดนี่คือเออเหลือเหลือบ่ <laughs> ผมที่จำได้กันเลยแต่พี่ๆที่รู้จักกันเนี่ยเออ ขนาดเราไล่ซุมือเนาะมือหลายๆครั้งเฮ้ย เล่าความรู้มาให้เป็นหยัง เอฟ ซี คือไปใส่หมดประมาณนี้นะครับเนาะคุณพี่ พี่มายุรีกับพี่วีฟังผมเว้าอีสานรู้เรื่องอยู่เนาะครับเนาะ ผมเว้าภาษากลางบ่ค่อยแข็งแรงครับแต่ถ้า ถ้าให้ผมเว้าภาษา อังกฤษภาษาสากล นี่ก็ผมก็พอเว้าได้แล้วเขาสิว่าผมกระแดะนะเอาบักเจิ้งใช้ว่ามันจบประถมประมาณนั้น ไอ้ ใส่ภาษาอังกฤษล้วนๆตลอดไล่ผมก็ใส่ได้หมดเลยคุณพี่แต่สำแต่สำคัญคุณพี่จะฟังรู้เรื่องบ่แค่นั้นเองไปแล้วครับสั่งยายชูมามา สั่งยายชูมามาแล้วลองเพลงถิ่มไปเอาเพลงหนึ่งก่อน เออลองเพลงถิ่มไปแล้วเพลงกันเพลงไหนน่ายายชูดีเนาะ ว่าคุณพี่ไฟดับไฟดับ รอไฟมายุงเจาะ นี่ครับชุติการจ้าเพลงประจำแล้วจ้า จะจับขวดแต่จับขวดไปเลยพวกนี้ เป็นแค่หนึ่งคน นี้ ที่รู้ดีกับหนทางของใจ เป็นแค่หนึ่งคนนี้ ที่รู้ตัวว่าไม่ดีเหมือนใคร อยู่กับความเป็นจริง กับสิ่งที่เป็นไป เธอก็หนึ่งคน นี้ ที่หวังดีให้ฉันเป็นเหมือนใคร พี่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 เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวน้องไป ขอบคุณครับพี่กอมเองกับน้องเดี๋ยวไปพ้อกันที่ช่องพี่สุเทพนะครับผมผมไปติดตามคลิปพี่วีเรื่อยว่าที่เม่นแบบ กับบ่กล้าเม่นนะครับแบบพี่วีก็เป็นผู้ใหญ่ครับผมเม่นบ่คือบ้านคือเมืองเขาครับ พี่วีผมเม่นแบบผมเม่นแบบแจมแจมแซวแจมแจมหยอกครับเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นจะมองแบบว่าแบบว่าว่าผมนี่แบบบ่มีบ่มีมารยาทบ่มีสัมมาคารวะครับถ้าเขาบ่รู้นิสัยครับผมเนาะ น้องอยากเปิดหน้าแล้วลอยเบิ่งไงบัดนี้ไฟดับแห้งหน้าดำเนี่ยพี่ๆจะตื่นผมนะไปเลยครับผมพี่มิลลี่พี่วีวี ชูจ้า เรายังรักกันใช่ไหมจ๊ะที่รัก <laughs> ไปแล้ว